สวัสดีครับ ผมธงชัยทรายด่วนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นอนเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งสวง เกี่ยวข้าวเหนียวครับตอนนี้ลมแน่ยืนแน่ ครับ เขาล่มกับเป็นเขาหน้าดำนะครับเพราะเป็นหน้าวาน เกี่ยวยากแน่สักหน่อย อยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี แซงครับ แต่ก่อนเป็นรถกระสอบนะครับคันนี้ ติดอุ้ม รถทีมงานผมเองครับผม ไหลยาวๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับ ช่องธงชัยทรายด่วน TikTok ก็สุบุญซาโอริโอธงชัยทรายด่วนครับผม เฟซบุ๊กก็สุบุญซาโอริโอธงชัยทรายด่วนครับผม ดันแล้วครับ รถมารอขนข้าวของคันครับ เจ้าฮีโน่ร้อยสิบเจ็ดกับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้า สองคันนะครับรอใส่ข้าวนะครับ นะครับ เกี่ยวนิ่มๆครับเกี่ยวนิ่มๆเดินเบาๆ ฝากติดตามต่อคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ